ขวัญมาใหม่แหละ
อะไรเหรอ มันคือเหล้าหรือเปล่า
อืม มันไม่ใช่เราด้วยนะ ไม่ใช่เบียร์ด้วย
แล้วมันคืออะไรอ่ะสีเหลืองแบบนั้น
อร่อยจะตาย
ฮะ เฮ้ย
กล้าดียังไง ไปขอก่อนล่ะ ฮะ
หืม เฮ้ย กินสักหน่อยไม่เป็นไร
ลินเดมาโรเลเทล พาเพลัสอะไรของนายเนี่ย
เออ ไม่ ฉันจะกินอีกสักหน่อย
เฮ้ยฉันต้องจ้างนายกลับบ้านอีกแล้วนายดื่มเยอะเกินไปแล้วนะ
ฉัน ไม่หรอกฉันจะดื่มอีกสักหน่อย
เป็น เหล้าดื่มเยอะเกินไปแล้ว
ไม
หยุดพาเพลัส
่ ไม่ ไม่หรอก ฉันจะดื่มอีก
เออ
เออ มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิด
นายนายอ้วกใส่ใส่เสื้อของฉันเลยล่ะ
อุ๊บ
อ้าว ใครมันล่าฉันวะ
อืม
จะเออ
ถ้าฉันเห็นแกอย่างนี้อีก นี่คือจุดจบของแก
เออ
สั่งสอนหน่อยไม่เป็นไร
แต่ไปรัดนายทำไม
ขอโทษนะ ฉันอยากพัก
ขอโทษเออจะตัวน้อย งาน get up นะ
ไม่อ่ะ ขอโทษนะ ฉันต้องพักอีกสักหน่อย
นาย พักเกินไปแล้วนะฉันต้องให้นายให้ไป
ฮะ งั้นนายก็ลองสิ
นี่
หาจ้าอ่ะทำได้ไง เออจะเออ
นี่ไม่เห็นยากเลยนี่
เออ เอ้ย
ได้
เอ้ย
เงี้ยวเงี้ยว
เอ้ย เอ้ย
เงี้ยว
เอ้
เงี้ยว
ยแซ
โอ
น้
เห็นไหมไม่เห็นยากเลย
เออ
พาไปลัด
โอ้ว่าไงจุดตัวน้อย
นายคิดไหม
โอ้
เอาแล้ว
ช้าไปแล้วนะตัวกดอะไร
นี่ก็จะสื่อถึงอ่ะตอนนี้ก็จะจบแล้ว
และใครพูดใครพูดอ่ะ
จบจริงแล้วเหรอ
ใครพูดอ่ะ
มัน
เจ้าตัวน้อยฉันไม่ได้พูดนะ
เออมันคือน้ำตูดเรือสิ
นั่นคือน้ำอะไรน่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกิน
เอ้ย
โอเคนะฉันกินเอ้ย
เอ้ยเจ้าตัวน้อยเอิมแซน
ใครมัน มีบุจุดบอกก็กินไม่ใช่แบบเบนแล้วแน่นอน
แซน แซน แซนอุ้ย
บูม บูม
อาจารย์อะ
จะไปอธิบายว่าไงดี
อาจารย์อะ
เอ๊ะตายแป๊บ ตอนนี้จบยัง
ยังเจ้าตัวน้อย
จะจบแล้วใช่ไหมล่ะพาพิลัส
ใช่
ฉัน ให้ฉันกินของหวานเนี่ยนะ
ใช่
ก็ได้เดี๋ยวฉันกินก็ได้นะ
ฉันชอบกินของหวานมากเลย เดี๋ยวเรากินดูสิไอ้ตัวน้อย ดีไหมเออตัวน้อย หยุดเจ้าตัวน้อยหยุดหยุดหยุดตัวตัวน้อย เออหยุดอืม
ก็
เออเออขึ้น เฮ้ย